สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมาพบกับน้องไอซ์อีกเช่นเคย วันนี้ค่ะน้องไอซ์เนี่ยก็จะมารีวิวบ้านไม่เสีย Robux ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เพิ่งอัปเกรดมาใหม่เลยนะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องไอซ์ด้วยนะปานนั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่า อันนี้นะคะน้องไอซ์เนี่ยพอน้องไอซ์ไปอัปเกรดมาใหม่ใช่ไหมน้องไอซ์ก็จะเช็คทุกทีว่าใน map Brookhaven มีอะไรใหม่หรือเปล่า และมีบ้านหลังใหม่หรือเปล่า บ้านหลังนี้บอกเลยว่าสวยมากและไม่เสีย Robux ใครยังไม่ได้สร้างต้องรีบไปสร้างด่วนเลยนะ ห้ามพลาดเลยนะบ้านหลังนี้สวยจริงๆไปงั้นมาดูกันว่าข้างนอกบ้านจะสวยเหมือนในบ้านไหม หรือข้างนอกจะสวยอย่างเดียว ไปงั้นเดี๋ยวเราขอเข้าเกมกันเลยดีกว่า นี่ค่ะน้องไอซ์ก็เข้าเกมมาแล้ว เหมือนว่าในแบบนี้จะมีคนไทยด้วยนะ นี่ น้องไอซ์ก็กดเล่นรีบรีบรีบ รีบไปด่วนเลย น้องไอซ์ก็ขอรีเสียงก่อนนะ <laughs> เมื่อกี้เสียงดังไปหน่อย มา นี่นะคะป่ะนั้นเราก็รีบสร้างบ้านกันเลยดีกว่า มีคนสร้างบ้านหลังนี้แล้ว นะคะ เยอะมากเลย เพราะบ้านหลังนี้บอกเลยว่าเพิ่งอัปเกรดมาใหม่แล้วสวยด้วย ประมาณนี้นะ อันนี้เราให้ดูของคนอื่นก่อน มาดูกัน แล้วก็จะสร้างหลังแบบนั้นนั่นแหละ น้องไอซ์นะคะ สร้างบ้านหลังที่สิบแปดนะ กดเลย บ้านหลังใหม่นะคะ มันจะชอบอยู่สุดท้าย นี่ไงบ้านหลังนี้ สวยมากเลย นี่มันก็บอกว่าโปรดรอ ว้าว เหมือนว่าเขาตกแต่งมาให้เราแล้วนะ อือหือ เยอะมากเลย ของตกแต่ง สุดยอดเลยค่ะ สวยมาก โอ้ my god สวยมาก ป่ะ เข้ากันเลยดีกว่า นี่นะ เปิดประตูเรียบร้อย ปิด โอ้โห สวยมากเลยนะ อลังการงานสร้าง เปิดทีวีได้ด้วย เปิดทีวีมันก็เป็นหมูเลย เนี่ยค่ะ ห้องครัวคล้ายๆแบบว่าของฝรั่งเลยนะ ห้องครัวแบบสวยมาก ทุกอย่างในบ้านก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะ ให้เราเลือกได้ว่าอยากเอาสีอะไร นี่มีที่ล้างมือ ไอ้ขอตัวไปล้างมือก่อนนะ ว้าว มีคอมพิวเตอร์เล่นได้นะ เปิดออกมาจะเป็นรูปแมวน่ารักมากๆเลย แล้วก็จะมีเป็นหลังบ้านตรงนี้ด้วยนะ โอ้ยกดผิด ไอ้เปิดตรงนี้ก่อน ต้องกดตรงนี้ เปิดบ้านแล้วก็เปิดอันนี้ โอเค ว้าว ตรงนี้เป็นอะไรอะ ตรงนี้น้องไอซ์คิดว่าน่าจะเป็นสระน้ำได้นะ ไปเข้าบ้านเลย ปิดก่อน เดี๋ยวมีใครเข้ามา น้องไอซ์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าน้องไอซ์สร้างหลังแบบว่าบ้านหลังเนี้ยจะมีใครเข้ามาหรือเปล่า และเดี๋ยววันนี้นะคะน้องไอซ์ก็จะมาหาตู้เซฟด้วย มาดูกันว่าตู้เซฟที่นี่นะคะ จะให้เราแบบว่ามันอาจจะอยู่ในซอกไหนก็ได้ หรือมันจะเปิดเผยให้เราเห็นเลยนะ ก็ต้องมาดูว่าหายากหรือหาง่ายนะ อันนี้เป็นห้องนอนข้างล่างนะคะ ต่อไปห้องน้ำว้าว beautiful มากเลย มันก็จะเป็นกระจกนะคะ แล้วก็เป็นอ่างล้างมือ ล้างหน้าก็ได้ มีรูปด้วย สวยมาก ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ไปกันเลย ขึ้นไปได้เลย พอเราขึ้นมาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอกับห้องนี้ เป็นห้องน้ำนะคะ ต่อไปห้องนี้ก็จะเป็นเตียงสองชั้น สุดยอดเลย มาต่อไป เดี๋ยวน้องไอขอขึ้นไปนอนกัน นี่เป็นไง น่ารัก อุ๊ย มีใครเข้ามาตกใจหมดเลย ใครเนี่ย ใครก็ไม่รู้นะเขาไปแอบหลังนี้แหละ เดี๋ยวเราจะแอบแบนนะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูก่อนว่าเนี่ยเป็นห้องนอนนะคะ กดกดตัวเขาเลย เราสักครู่นะ นี่ไงเรากดตัวละ แบน ไอ้ ขอโทษนะ เธอเข้าบ้านเราใหม่เอง ว้าว ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ เป็นวิวดีสุดๆไปเลยนะเนี่ย พอตื่นเช้าๆมาก็สามารถมายืนตรงระเบียงตรงนี้ได้นะคะ สวยจริงๆเลย ไป ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ มีอ่างแล้วก็มีที่แต่งหน้า อุ๊ย <laughs> ทุกคนดูดูมือน้องไอซ์น่ารักสุดๆไปเลย ว้าว ตู้เซฟอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง เจอตู้เซฟแล้วเย่ เย่ดีใจดีใจเจอตู้เซฟแล้วนะ นี่เปิดตู้เซฟเลย เดี๋ยวใครมาขโมยอะไรอีก ไปกัน อันนี้เขาก็จะเป็นเตาผิงนะ นี่เป็นแง่เตาผิง ไอขอปิดก่อน เดี๋ยวไฟไหม้บ้าน ก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ สวยมาก ขนาดระเบียงยังมีของตกแต่ง ใครชอบบ้านหลังเนี้ย คอมเมนต์กันมาหน่อยนะ บอกเลยว่าสวยมาก นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ใครยังไม่ได้สร้างบ้านหลังนี้ อย่าลืมไปสร้างกันด้วยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย ก็สำหรับนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆให้น้องไอด้วยนะ บ๊ายบาย บาย